หาปวกมาให้ไก่กินครับ เป็นอาหารเสริมโปรตีนชั้นดีครับปวก ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วครับ เทศกาลแห่งความสุข คนที่มาเฮ็ดงานต่างจังหวัดเฮ็ดงานในเมืองก็สิได้กลับไปเยี่ยม ญาติพี่น้อง พ่อแม่ครับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ ลูกหลานก็สิกลับมาเยี่ยมครับ เป็น ไปเยี่ยมชมบรรยากาศชนบทครับ บรรยากาศสบายๆตามวิถีชาวบ้านบ้านเฮาครับ ความสุขที่หลายๆคนอิจฉา อยากมีโมเมนต์แบบนี้ครับ หาลงทงลงทา สู่ปลาครับ สู่ปลาจับปลา เผาปลากินข้างบ่อ บรรยากาศช่วงปีใหม่ครับ บรรยากาศอากาศเย็นๆช่วงนี้ ยามมื้อแลงมาก็ ย่างหมู ย่างปลาสังสรรค์ครับ สังสรรค์กับพี่น้อง บรรยากาศช่วงปีใหม่เทศกาลแห่งความสุขครับ ของใครหลายๆคนครับ
ยัง ยัง
หลายๆคนที่ไกลบ้านไกลช่อง
นี่ ยัง
ออกมาทำมาหากินครับ
นี่ยัง นี่เร็ว
สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกลับไปหาครอบครัวคือเก่าครับ
เร็ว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  นี่มา
กลับไปหาครอบครัว
นี่มาเร็ว มานี่เร็ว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 
อยู่กับครอบครัวคือเก่าครับ ผมก็ รอเวลา
ไป มาเร็ว
กลับไปอยู่กับครอบครัวครับ
เร็วเร็ว
กลับไปอยู่บ้าน ทำอาชีพเกษตรกรครับ อาชีพที่
มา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 
หลายๆคน บ่อยากเฮ็ดหลายๆคนไม่อยากทำ กลัวความลำบากครับ สำหรับผมนี่ ผมอยากเป็นนายตัวเองครับ อยากเป็นนายตัวเอง อยากเป็นเกษตรกรครับ อยากเป็นเกษตรกร อยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายบ้านๆครับ บ่ต้องไปแข่งขันกับไผอยู่แบบเรียบง่ายบ้านๆไม่ต้องแข่งขันกับใครใครอยากได้อะไรก็ทำเอาครับ ต่างคนต่างเฮ็ดต่างทำไป บ่ต้องไปแข่งขันวุ่นวายกับคนอื่น บ่ต้องไปอิจฉาตาร้อน กับไผครับ คนนี้ทำมากคนนี้ทำน้อยไผเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ไผเฮ็ดก็ได้ อาชีพเกษตรกรอาชีพเป็นนายของตัวเองครับ ตอนนี้ก็รอเวลาครับ รอเวลา เฮ็ดอาชีพที่ ผมชอบครับอาชีพที่ชอบอาชีพที่ มีความเป็นอิสระในตัวเองครับ ใช้สมองได้เต็มที่ บ่ต้องรอรับคำสั่งครับบ่ต้องรอรับคำสั่งจากคนอื่น ใช้ความสามารถใช้สมองได้เต็มที่ครับ อาชีพเกษตรกร อาชีพในฝันครับ